ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ ชอบที่ไหนก็ไปที่นั่น แต่อย่ามาชอบฉัน คนชอบพูดว่าไปที่ชอบที่ชอบ ต้องถามว่า ไปที่ชอบที่ชอบหมายความว่าอะไรกันแน่ คนพูดมีเจตนาอะไร ยังไม่ควรตายหรือตายเสียได้ก็ดี ใจคิดอะไรอยู่ที่พูดว่าไปที่ชอบที่ชอบ ที่ชอบในที่นี้ไม่ได้หมายถึง ชอบที่ไหนไปที่นั่น คำว่าชอบแปลว่า ดี สำนวนนี้น่าจะขอให้ผีหรือดวงวิญญาณ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ จึงหมายถึงให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี อันหมายถึง สุคติ โลกสวรรค์ เป็นต้น ไปที่ชอบ เป็นอารมณ์คนพูดที่อยากแสดงความปรารถนาดี ต่อผู้จากไปแล้ว และคงจะคิดว่า ชีวิตหลังความตาย อาจจะได้ไปในที่ตัวเองชอบจริงๆ ว่าแต่ถ้าเกิดเขาชอบเราล่ะ ทำไงดี เมื่อตายแล้วก็ไปที่ชอบ ไปตามกรรมที่ชอบทำในตอนมีชีวิตอยู่ อย่างนั้นสิ หรือว่าไปที่ชอบที่ชอบ จะเป็นคำสาปแช่ง ถ้าหากพูดแบบนี้กับเพื่อน หรือคนรู้จัก ต้องถูกด่ากลับมาทุกที ว่าไปคนเดียวเถอะ ที่ชอบมาจากคำว่า สุขตึ หรือคำศัพท์เดิมว่า สุคติ คำเดียวกับที่เรานิยมพูดกันว่า ขอให้ไปสู่สุคตินั่นเอง ระวังอย่าพูดออกเสียงผิดเป็นสุขติ คำว่าสุคติ แปลตรงตัวว่า ไปดี คือไปสู่ภพภูมิที่มีความสุข ความเจริญ ภูมิที่ถือว่าไปเกิดแล้วมีความสุข สบาย สวรรค์ เช่น ขอให้วิญญาณไปสู่สุคติ หรือไปที่ชอบที่ชอบ ไม่ใช่ชอบที่ไหนก็ไปที่นั่น อย่างที่เอามาแปลงความหมาย เป็นคำคะนองสนุกปาก แบบไม่รู้กาลเทศะ เท่ากับเอาความตายของเพื่อนมนุษย์ มาล้อเลียน ล้อเล่น เห็นเป็นของสนุกปาก เมื่อศึกษาและเข้าใจคำว่าไปที่ชอบ ในความหมายที่ถูกต้อง เป็นการให้กำลังใจหรือปลอบใจผู้สูญเสียที่อยู่ข้างหลัง เป็นการให้เกียรติแก่เพื่อนมนุษย์ ผู้ที่ล่วงลับไปก่อนเรา และเป็นการเตือนสติตนเองด้วยว่า สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลา เราเองก็ได้ไปที่ชอบที่ชอบเหมือนกัน